สองสาวครับสีสวาดนะครับ มาอัปเดตกันนะครับ ตัวนี้นะครับ หัวใจยังว่างนะครับ ตัวแรกนะครับ โครงสร้างใหญ่ๆนะครับ ผิวสวยๆนะ นี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ละวันที่20เนาะวันอาทิตย์นะครับ ก็มี2ตัวเนาะตัวแรกนี่ก็คืออานตัวแรกตัวซ้ายมือ ตัวนี้ตัวขวานะครับ ตัวขวามือนี่ก็คือลิ้นนะครับ จะดำทั้งลิ้นนะครับ ส่วนตัวนั้นจะดำเป็นแค่จุดๆเนาะนี่ครับ ตัวนี้ลิ้นดำทั้งลิ้น ตัวทางเบอร์โทรนะครับ หรือลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีใบเพชรแล้วก็ทำใบเพชรทำวัคซีนให้นะครับ สวยๆเลยนะครับ อีกตัวก็สวยไม่แพ้กันนะครับ แล้วแต่คนชอบเนาะนะครับ ตัวนี้ตัวซ้ายมือเนาะลิ้นดำทั้งลิ้น จะโชว์ตัวอยู่ตัวเดียว อีกตัวไม่มาโชว์ตัวเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะ ไม่กล้ามาโชว์นี้นะครับ อีกตัวหนึ่ง ทางไลน์แล้วก็ทางเบอร์โทรนะครับผม ผิวพรรณดีมากครับ โครงสร้างใหญ่ๆนะครับ พร้อมใบเพชรและก็วัคซีนนะครับ โอเค